สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะมิตซู MP ค่ะ
ครับแล้วก็มิตซู SuperPro นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาน้องนะคะ ตัวน่ารักนะคะ ตัวเล็กตัวนี้นะคะ
น้องเล็ก
แล้วก็สุดฮิตเลยใช
น้องเล็กของเรานะครับ
่
ก็จะเป็น Mirage Active CVT นะครับสีเทาไทเทเนียมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว น้องเล็กคันนี้ของเราราคาอยู่ที่ 509,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหแน่นอนนะครับเห็นหล่อๆอย่างนี้แน่นอนโปรพิเศษจัดเต็มที่กันอีกแล้วนะค่รับ
ใช เห็นแต่งสวยแต่งเต็มขนาดนี้ลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ
ลูกค้าคันนี้
เครดิตดี เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ
โอ้โห
ก็คือจ่ายเพียง0
โอ้โห
บาทเท่านั้นค่ะ
ก็คือวันนี้รับรถนี้ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียวเลย่นะครับ
ใช ถูกต้องค่ะ แล้วก็ค่างวดเนี่ยผ่อนเบาๆด้วยค่ะ
โอ้โห
ไม่ได้แพงด้วยอยู่ที่ประมาณ 7,200 กว่าบาทเท่านั้นเอง
โอ้โหแค่ 7,000 ต้นๆนิดๆนะครับแล้วได้แต่งเต็มแบบเขาเรียกอะไรนะเต็มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ แล้วก็เลือกเองได้ด้วยทุกอย่างนะคะเริ่มจากตัวไฟหน้านะคะ
ฮะ โอ้โห
เราทำเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ไฟซีนอนให้นะคะพร้อมกับมีไฟวงแหวนด้วยนะคะ
โอ้โห
วันนี้มีแบบลูกเล่นเป็นโครเมียมด้วย
โอ้โห นี่ดูแบบรถยุโรปกันเลยนะครับตัวนี้เท่มากๆนะครับ
ใช่ สวยงามค่ะ แล้วก็ส่องสบายเนาะ รวมถึงชุดแต่งรอบคันนะคะ สามารถเลือกเรามียี่ห้อให้เลือก แล้วก็มีแบบให้เลือกมากมาย
ซึ่งตัวนี้
กับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว Sport X V2 ก็คือท่อแฝดที่เป็นท่อกลม
ข้างหลังจะเป็น4ท่อนะครับข้างหน้าก็จะมี
ใช่
daylight เล็กๆนะครับให้ดูคมๆนิดนึงนะ
ใช่ สวยงามค่ะ ไฟเนี่ยเข้ารับกับตัวไฟหน้าเลยนะคะ ตัวไฟ daylight เนาะแล้วก็จะมีตัวตัดสีแดงสีดำนะคะ
โอ้โหชุดนี้ดูเร็ว
ลงตัวทั้งคัน
ได้เลยนะวันนี้ดู modern มากๆนะครับแล้วแน่นอนนะครับอีกชิ้นหนึ่งที่ติดให้เท่ๆเลยนะก็คือล้อแม็กของเรานี่เอง
ใช่ ไฮไลท์ไฮไลท์ ใช่ค่ะ จากเดิมเป็นล้อแม็กเป็นล้อ 14 นะคะ มีฝาครอบแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็ก 15 สวยๆ ให้เลย
โอ้โห
ลูกค้าก็เลือกลายนี้มาเลยค่ะสวยงามมาก
ตัวนี้ก็มาเป็นล้อเท่ๆให้แล้วมีจัดช่วงล่างให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ใช่ค่ะปรับแต่งช่วงล่างให้รองรับตัวแม็ก 15 นี้นะคะ เหมาะกับการ บรรทุกปกติแล้วก็นั่งได้ปกติเลยค่ะ ไม่ต้องกังวล
สบายเลยนะครับและแน่นอนอื่นๆเราก็ยังมีติดให้ครบด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งตัวฟิล์มเป็นไฮคูลทั้งคันนะคะ เป็นตัวกันสาดข้างนะคะ
โอ้โห
ตัวกล้องมองภาพขนาดถอยหลังด้วย
มีกล้องถอยหลังซึ่งแต่ตัวนี้จริงๆสปอยเลอร์หลังมันมากับรถด้วยอยู่แล้วด้วยเนาะมันก็เลยครบเซ็ต
ใช่ ก็มีให้ ก็เลยดูสวยเต็มลงตัวนะคะ
นี่นะครับนี่คือภายนอกนะครับแต่ภายในเราก็มีเปลี่ยนให้เหมือนกันด้วย
ใช่ ภายในเนี่ยเราก็เพิ่มความหรูหราภายใน แล้วก็ใช้งานสะดวกทำความสะอาดง่ายด้วยการเปลี่ยนเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสี ดำตัดแดงก็คือจะมีแบบเป็น two-tone ใช่ค่ะ
โอ้โห มาเป็น two-tone มาเป็น two-tone 2สีกันเลยนะครับตัวนี้นะแต่จริงสีอื่นก็มีเคลือบด้วยนะแล้วแต่ลูกค้าเลือ่กได้เลยเนาะ
ใช่ ค่ะก็สามารถ ใช สามารถเลือกได้ดีไซน์ได้เนาะเป็นแบบเหมือน DIY ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ
ใช่ แล้วออปชันอื่นของเราก็จะมีครบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเกียร์ CVT เนาะจอนะครับรองรับ Android Auto
รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะคะรวมถึงแบบ
ที่เราเชื่อมกล้องหลังให้แล้ว
รวมถึงทั้งบลูทูธได้ด้วยค่ะ
โอ้โหเบาะหลังพับได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะรุ่นนี้และประหยัดสุดๆด้วยนะครับ
ใช่ประหยัดน้ำมันนะคะ
ค่ะ
23.3 กิโลลิตรเท่านั้นนะคะเหมาะกับตัวเศรษฐกิจและก็ราคาน้ำมันขนาดนี้เนาะอย่างที่บอกว่าความคุ้มค่าขนาดนี้ฟรีดาวน์0
โอ้ สบายเลย
บาทไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะแล้วก็มีค่างวดก็เพียง 7,284 บาทเท่านั้นแต่งเต็มสวยๆแบบนี้และยังไปส่งให้ถึงที่ด้วย
โอ้วันนี้ไปส่งกันที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้เราจะไปกันที่ระยองปลวกแดงค่ะ
นะครับรถก็เรียบร้อยแล้วลูกค้าก็รอที่บ้านแล้วงั้นเดี๋ยวเราแล้วก็
เตรียมน้องหมีไปเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเลย
ไปเจอกันที่บ้านลูกค้ากันเล
ไปกันเลยค่ะ
ย